คลิปนี้เรามาทำเมนูชาเขียวเย็นด้วย Moka Pot กันนะครับ สูตรนี้ถือเป็นสูตรที่ขายดีประจำร้านเฮียเลยไปเริ่มทำกันสำหรับเมนูชาเราควรใช้น้ำร้อนในการชงชานะครับ เพราะเราต้องการน้ำที่ร้อนเนี่ยในการบ่มชา เพื่อที่ชาจะได้มีรสชาติที่หอมขึ้น สำหรับเมนูชาเขียวเราจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 120 ml ในตอนเริ่มต้น จากนั้นใช้ชาเขียว 1 ช้อนโต๊ะพูน ใช้น้ำ 50 ml ในการบ่มชา สำหรับสูตรชาเขียวที่ร้านเฮียนะครับ ก็ใช้ชา 3 ตัวในการเบรนกันก็คือ 1 ชาตามือ 2 ชาของบูมอชา และ 3 ของชาใต้นะครับ นี้ใช้น้ำร้อนในการบ่มชา แค่บ่มชาแค่นี้กลิ่นหอมก็ออกมามากแล้วนะครับ สำหรับสูตรชาเขียวเฮียจะใช้ไฟที่เบาสุดเลยนะ เพราะเฮียอยากให้น้ำไหลผ่านตัวชาออกมาแบบช้าที่สุด
และกลั่นชาออกมาได้เข้มที่สุดนะครับ
ชาเขียวของเราขึ้นมาแล้ว สังเกตดูนะ สีสวยเลย กลิ่นของชาสัมผัสแรกหอมมาก ลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมารับรองว่าติดใจ ต้องหันหลังมามองแล้วก็มาซื้อเราแน่นอนนะครับ ถ้าได้กลิ่นนี้เข้าไป สำหรับสูตรชาเขียวจะใช้ครีมเหลวอยู่ที่ 50 ml
นมข้นหวาน 50 ml สังเกตนะครับ การชงชาจะใช้นมข้นหวานมากกว่ากาแฟ เพราะชาจะมีรสชาติฝาด ทำให้ drop ความหวานของนมลงนิดหน่อยนะครับ
น้ำชาที่เราสกัดออกมาได้ ปริมาณ 100 ml จากนั้นเติมชาลงไปเลยนะครับ สังเกตนะสูตรชานี้ที่เฮียเบนสีของชาจะออกมาเขียวมากและกลิ่นก็จะหอมมาก ใช้นมที่แช่เย็นจัดในการตีฟองนมนะครับ จะได้นมที่หนานุ่มแล้วก็ตีฟองนมขึ้นง่าย ประหยัดเวลานะครับ จากนั้นติดโลโก้น่ารักเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า ชาเขียวเย็นร้าน Number36 พร้อมเสิร์ฟครับ เฮียต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่มีสูตรชาเขียวไหนหรอกนะที่อร่อยที่สุดและชงสูตรเดียวอร่อยกับทุกคนเพราะชาเขียวแก้วนี้เฮียตั้งใจออกแบบมาให้กลิ่นชาเขียวนั้นมันหอมแซงกลิ่นนมขึ้นมาและตามด้วยความมันของครีมกับนมข้นที่เราใส่เข้าไปนะลูกค้าที่เหมาะกับชาเขียวสูตรนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่ชอบนั่งคาเฟ่นักศึกษาพนักงานออฟฟิศนะเขาไม่ต้องการความหวานมากเขาจะชอบรสชาติหอมๆละมุนละมุนของชาเขียวและกลิ่นนมเล็กน้อยแต่ถ้าเราไปชงชาเขียวสูตรนี้นะให้กลุ่มคนที่เขาใช้แรงงานหรือเขาทำงานหนักนะเขาจะบอกว่าจืดทันทีเลยถ้าเราอ่านลูกค้าแล้วว่าลูกค้าเป็นกลุ่มประมาณนั้นนะเราต้องเปลี่ยนสูตรใหม่นะอาจจะชงสูตรชาถุงหรือว่าชาแก้วใหญ่ต้องเปลี่ยนไปชงแบบนั้นถึงจะถูกใจเขาเพราะฉะนั้นการอ่านลูกค้าถือว่าสำคัญมากเลยนะในการที่จะประสบความสำเร็จในการเปิดร้านน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ชอบช่องของเฮียฝากกดไลค์กดติดตามให้เฮียบ้างนะ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอุปกรณ์กาแฟก็แวะไปอุดหนุนกันได้ที่ช่อง Number36 ใน Facebook นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเดี๋ยวเฮียขอตัวไปขายของก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำคลิปให้ดูใหม่สวัสดีครับ